พี่ดีเข้าไปรีในบ้าน
เออ
เข้าไปในบ้าน
มา มา
เสาดีเดียว
มา
จะถ่ายเอาไปส่งตำรวจ
มึงปล่อยมึงปล่อยมีดเดียวกู มา
เสาเสาเสา
เรื่องของใส่
เอา เดี๋ยวปล่อย นี่
เสาเสาเสาดีเสาจะไปให้ผมเจ็บ
ว้ายเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เสาดี
อุ้ย สัตว์ จักรยานกู
ครับอย่าไม่ต้องไปสนใจจักรยานสนใจคนก่อนครับ คนสำคัญกว่า
คนสำคัญกว่าทุกอย่างเลยนะครับ
มาทางนี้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 หามาทางนี้มา
ขอให้ตกนรกไปเลย
มึงเมื่อซุ่มตีนจับ
มาโยนของใส่อ่ะแม่ตอนนั้นแม่บอกว่าต้องต้องหกทุ่มอ่ะมาโยนของใส่อ่ะ
เบาๆเบาๆดูดูมันมันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนี้หาไปฝั่งนู้นไป
ถอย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 ไปไปใครล่ะ มึงต้องเจอ เจอตำรวจ
เจออย่ามึงเจอ
มึงมึงต้องเจอตำรวจ เดี๋ยวเอาไปส่งตำรวจนี่แหละ มันอยู่ไหน หืม มันอยู่ไหน
นู่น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  มึงจะเฮ็ดเอาเขาเพิ่นตำรวจมาแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ
กูหามานี่ หืม
เดือดมาก หาเอาเข้ามามาตรงนี้ เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง ไอคนเสื้อเหลือง
มันเบิ่งโคตรเจ็บเจ็บนี่ล่ะมันฟันโคตรอย่าง
มันฟันคน
มันฟันบอกเลยนะ
ไม่ถ่ายไม่เห็นว่า
เอามีดหนี เอามีดหนีจับปลูกเลยก็จับได้แล้ว จับบอกแล้ว ว่าจะเอา
ปิดบ้านเข้าเข้าไปในบ้าน
เอามีดหนีแล้ว
บอก
เอามีดออก
ตบมันสลบเลยนะออกเด้อ
เอามีดมันหนีเอามีดมันออก
ผู้ใด
เขาจะถ่ายลง เฟซบุ๊ก
ผู้ใดมาก็แถวจับมัน
หนูมันทำนะพูด